ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านประดาง บุญธรรมจำปาอุปถัมภ์ แสงเลี้ยวเบน อุปกรณ์การทดลอง แว่นขยาย น้ำ น้ำมันพืช หลอดดูด และแก้วน้ำ
นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราจะมาขยับร่างกายกันก่อนนะคะขยับร่างกายพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นใครพร้อมแล้วเอามือลงนะคะเพลงที่เราจะเต้นในวันนี้ก็คือเพลง Down and Up เคยเต้นไหม เคยไหมคะ เคยไหมDown and Up ฟังคุณครูร้องหนึ่งรอบก่อน Down and up and we walk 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 down and up and we walk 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 we walk to the left and we walk to the right we walk turn around and we walk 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 ยากไหม ไม่เพราะว่าเราเคยเต้นไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราเคยเต้นไปแล้วพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready? Are you ready? Yes. พูดตามครู Are you ready? Yes. Are you ready?
Yes.
โอเคพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม Down and up and we walk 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 out
Down and up and we walk.
ดังๆค่ะ We walk to the left and we walk to the right. We walk turn around and we walk
Walk.
อีกหนึ่งรอบ Down and up and we
Walk.
ดังๆ
Walk.
Down and up
And we walk, walk, walk.
อ้าว We walk to the left and we walk to the right. We walk turn around and we
Walk, walk, walk.
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมากทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคนนั่งลงนะคะ นั่งลงประจำที่ของตัวเอง
ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนวางแก้วบนเหรียญจากนั้นมองแก้วน้ำจากมุมต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 ให้นักเรียนนำแก้วน้ำมา2ใบ ใบหนึ่งเติมน้ำ ใบหนึ่งไม่เติมน้ำ จากนั้นใส่หลอดดูดลงไปในแก้วแต่ละใบ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนเติมน้ำมันพืชลงไปในแก้วที่ไม่มีน้ำ แล้วใส่หลอดลงไป ให้นักเรียนสังเกต ขั้นตอนสุดท้ายเติมน้ำลงไปในแก้วที่มีน้ำมัน ตั้งทิ้งไว้จนของเหลวแยกชั้น จากนั้นใส่หลอดดูดลงไป ให้นักเรียนสังเกตผล บันทึกผลการทดลอง และเสนอผลงาน สรุปความรู้ การหักเหของแสงทำให้ภาพวัตถุใต้น้ำอยู่ใกล้ผิวน้ำมากกว่าความเป็นจริง เราจึงคาดคะเนความลึกของแหล่งน้ำคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง โรงเรียนบ้านประดาง บุญธรรมจำปาอุปถัมภ์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ